สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงพืชผักสวนครัวครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกหรือว่าดอกไม้ต้นไม้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการไล่แมลง ไม่ว่าจะเป็นมดหรือว่าศัตรูพืชนะครับ ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละ สามารถนำมาบำรุงพืชผักสวนครัว และไล่แมลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ และรับชมการบำรุงพืชผักสวนครัว และไล่แมลงด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลนี่แหละครับจะช่วยบำรุงต้นพืชได้ เพราะว่าน้ำตาล จะช่วยบำรุงจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้ดิน เมื่อเราราดรดลงดิน จะทำให้ ดินได้รับจุลินทรีย์จากน้ำตาลนั่นเองครับ และในการไล่มดไล่แมลงศัตรูพืชได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพริกป่นครับพริกป่นนี่จะมีรสเผ็ดเหมาะสำหรับการไล่แมลงเป็นอย่างดี เลยนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือนี่ครับน้ำส้มสายชูครับน้ำส้มสายชูก็สามารถไล่ศัตรูพืชได้ด้วยนะครับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำส้มสายชูจะมีกรดของส้มนี้เองครับทำให้ไล่ศัตรูพืชได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ศัตรูพืช หรือว่าต้นพืช ด้วยเครื่องปรุงกันเลยนะครับ ให้เราเตรียมน้ำมาครับ1บัวรดน้ำหรือว่า1 5 ลิตรนะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับน้ำตาล พริกป่น อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับน้ำส้มครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นี่ไปด้วยครับนั่นก็คือหอมแดงนั่นเองครับหอมแดงจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น เวลาไล่มดหรือว่าไล่แมลงมันก็จะ เหม็นมันก็จะไม่เข้ามาใกล้พืชผักสวนครัวของเราอีกต่อไปเลยนะครับ ให้เราทุบครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็คนครับคุณผู้ชมครับส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับเราก็จะได้ ปุ๋ยน้ำไปบำรุง พืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นพริกหรือว่าดอกไม้และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปราดรดพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ต้นไม้ของเรากันเลยนะครับราดรดลงไปครับต้นไม้ของเราจะได้สวยงามแบบนี้และอีกอย่างหนึ่ง จะปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยได้ด้วยนะครับ พืชผักสวนครัวแบบนี้ก็ราดรดลงไปเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสาระแหน่แบบนี้ราดรสลงไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกก็ราดรสได้หมดนะครับ จะทำให้พริกของเรา ไม่มีมดแดงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับและอีกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับก็คือดินครับ จุลินทรีย์ใต้ดินนะครับ มันจะปรับสภาพทำให้ดินของเรา ร่วนซุยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ว่า เครื่องปรุงที่เราใช้ไม่หมดนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ ก็คือ บำรุง ต้นพืชหรือว่าดอกไม้ ให้แข็งแรงนะครับ และยังช่วย ไล่แมลง ไม่ว่าจะเป็นมด หรือว่าแมลงต่างๆ ที่อยู่ใต้ดินหรือว่า บนยอดพริกหรือว่าพืชผักสวนครัวของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับการบำรุง พืชผักสวนครัว และอีกอย่างก็คือไล่แมลงในวันนี้ครับ ด้วยเครื่องปรุงนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ